วันนี้เราจะทำอะไรกินนะฮะ <coughs> มาถึงสเปนก็จัดเลย ตำถั่ว ปลาเผาเผาปลา ย่างกั้ง เก็บถั่วไปตำกันนะ พริกสดๆมาจากเมืองไทย ตำถั่ว กินแรงเหมือนกันนะ ย่างปลาเผาปลาฮ้อนๆกินแรง ตำถั่วปลาเตี้ยชัยภูมิ ถั่วงามๆ ตำถั่วอย่างงามนะเนี่ย ใครสนใจติดต่อได้นะโซเลียโซเลีย ถั่วกำลังงาม คุณ ทั้งผักบุ้งทั้งบักถั่ว เรียกว่าบาป ตำแซ่บๆมันก็ปลาแดกกันนะมาแรงนะ ปลาแดกบองก็ เอาทีมของข่อยหมด ตัวหม้อสเปนไว้เป็นราคา ผักสวนครัวรั้วกินได้ฮะเราปลูก สี่ห้าเดือน แล้วก็ได้กลับบ้านอีกแล้ว ท่านนี้จะเป็นแตงฮะ แตงกำลังเกิดหมากอ่อน พอได้กิน จะตำแตงสู่กินมื้อแลงตำถั่วสู่กิน เรียกว่าบาป ตำแตงย่างกุ้ง ย่างกั้ง หรือเลียตีนเลียมือเลยมื้อแลง
โอ้ ลักข้างล่างไปเนี่ย เอ๊ะ
ห้อยเกียร์
เศร้าเกียร์
ห้อยรถดี
นะ
เจ้าเกียร์
อืม หกเกียร์
ใส่ไส้สองหลังเนี่ยเนี่ย แต่เป็นหาหลังนี่ แปดสิบโลคนแล้วเนี่ย
บ่มีเมียบ่มีเมียให้ใส่เนาะ บ่เมียให้ไปใส่
มาเด้อมาเด้อมาเด้อย่างกั้ง สดสด สดสดจากคลองเลย
ลูกสาวเด่น
บรรยากาศแคมป์งานเรานะ วันเสาร์ทำงานครึ่งวัน วันอาทิตย์หยุด ถอน ทั้งถอนทั้งฝังละทั้งฝังทั้งถอนละวันอาทิตย์นี่เสาร์อาทิตย์ ศุกร์เมาเสาร์นอน หม้องตกปลาหม้องใส่กั้งก็อยู่หน้าบ้านนี่เนาะ ข้ามทางไปก็แม่นหม้องตกปลาแล้ว ถูกใจบักฟุกแรงแล้วเนี่ย ตรงนี้ก็บ้านอยู่ อันนี้ก็เป็นบริษัทโรงแพ็คของโรงแพ็คสตรอเบอรี่ เพิ่งมาถึงของบ่ทันได้เมี้ยนอยู่เนี่ยกระเป๋าบ่ทันได้เมี้ยนอยู่เนี่ย มาถึงก็ จัดเลย ตำถั่วกินกับ ย่างกั้งเนี่ยนะ แหลกเอาละ ปรุงปรุงปรุง ใส่ปลาร้า ใส่ ใส่น้ำปลาใส่ชูรส ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่มะนาว อืมบักนาวมาจากกาฬสินธุ์ไปด้วยนี่ เพิ่งมาฮอดสดๆใหม่ๆนี่ น้ำปลาไม่ต้องใส่เยอะ เข้มขี้มือเอาละ ที่ขาดไม่ได้คือ น้ำปลาแดกจักไม้จักสิริพรจัก สอนล่ามจัก ใส่ลงไปใส่หลายแซ่บหลาย อย่าบ่บาป บาย สิริพรกินตะลา ปลาร้าแซ่บนัว เทเลย หุ้มคกเลย น้ำแตกน้ำแตนเลย ซิบเบิ่งกันนะแซ่บบ่ อ้ำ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  อืม บ่แซ่บไปโรงพยาบาลเลย
อาทิตย์พันไว้ คู่หนึ่งบุรพามันจ้างอีกทีนึง
มาเด้อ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  เรียบบาป
Hola, hola, hola.
Hola, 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 amigo.
Hola, hola. Carne, carne.
Carne แปลว่าเนื้อนะฮะเนื้อเนื้อเนื้อ
Ganado, ganado, ganado.
เนื้อ carne เนาะ
Carne.
เก carne
Carne, carne.
Carne
Carne.
Esto
Este. Rack, rack. Cangrejo, rack.
Cangrejo.
Cangrejo, rack.
กั้งกั้ง
Can, can. Can, can. Con, con. Con, con. King, king.
กินข้าวกินข้าว กินข้าว